สวัสดีครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า พามารู้จักสมุนไพรคู่เฮือนอิสานโบราณครับ มื้อนี้พามารู้จัก ว่านไผ่น้อยครับ หรือว่าไผ่ร้อยกอนะครับ หรือว่า หญ้าไผ่จืดครับ เป็นสมุนไพรคู่เฮือนอิสานมาแต่โบราณนะครับ ว่านไผ่น้อยครับ ลักษณะสวยงามครับหญ้าไผ่น้อยหรือว่าไผ่ร้อยกอนะครับ ว่านไผ่น้อยครับ ว่านไผ่น้อยครับ เป็นสมุนไพรคู่เฮือนอิสานมาแต่โบราณนะครับ ในเฮือนอิสานโบราณจะพบ ว่านไผ่น้อย ยานาง ยานางแด ยานางเขียวยานางแดงครับ และก็ต้นหมอน้อยนะครับ และก็ต้น มะรุมนะครับ และก็ยาไผ่น้อยนะครับ เห็นเป็นประจำนะครับ ของ เฮือนอิสานไทยโบราณนะครับ จะเป็นสมุนไพรคู่บ้านคู่เรือนครับ และเป็นอาหารการกินครับ ว่านไผ่น้อยครับ เป็นพืชถิ่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ ว่านไผ่น้อย หรือว่าไผ่ร้อยกอ หรือว่าหญ้าไผ่จืดครับ เขามีรสจืดครับ แต่ให้น้ำยาสีเหลืองสวยชวนดื่มครับ พี่น้องครับ ปลูกเป็นไม้ประดับก็สวยงามนะครับ ไผ่ร้อยกอครับ ไผ่ร้อยกอหรือว่าว่านไผ่น้อยครับ ลำต้นของเขายิ่งตัดยิ่งแตกขึ้นครับพี่น้องครับ ยิ่งแตกหนอแตกต้นขึ้นครับ ถ้าตัดของเขาตัดเรื่อยๆนะครับทำหญ้าครับ หนึ่งกำมือต่อน้ำหนึ่งลิตรครับต้มน้ำดื่มครับ ไผ่ร้อยกอครับ หรือว่าว่านไผ่น้อยนะครับ สรรพคุณของเขาครับ เป็นสมุนไพรที่ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหาร และกะ เป็นสมุนไพร สำหรับผู้หญิงอยู่ไฟในสมัยโบราณนะครับ ช่วยสมาน แผล ช่วยให้มดลูกเขาเร็วครับ ช่วยขับน้ำเข้าป่า แก้อาการบวมน้ำครับ ช่วยขับปัสสาวะ และก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ว่านไผ่น้อยครับ เป็นสมุนไพรมาแต่โบราณครับ เขามีสรรพคุณแก้อาการท้องร่วงท้องเสีย ช่วยถอนพิษสุรา แก้อาการเมาค้างครับ ว่านไผ่น้อยครับ สมุนไพร อีสานครับ ยิ่งตัดยิ่งแตกขึ้นนะครับ ยิ่งแตกหน่อแตกแหนงขึ้นครับ ใส่ตากแห้งครับ ต้มน้ำดื่มครับ หรือว่าทำชาครับ ดื่มครับพี่น้องครับ จะให้น้ำยาเหลืองสวยงามครับ ไผ่ร้อยกอนะครับ เป็นสมุนไพรคู่เฮือนอิสานมาแต่โบราณครับ ว่านไผ่น้อยครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า ก็พามารู้จักสมุนไพร คู่เฮือนอิสานมาแต่โบราณครับ ว่านไผ่น้อยครับ หรือว่า ไผ่ร้อยกอนะครับ เป็นสมุนไพรรสจืด ที่มีสรรพคุณ มากมายครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้า สวัสดีครับ